ไม่จริงด้วยจริงใครก็ได้ใครชอบใครส่งเสียงมาพี่ขออนุญ,ญาตถอยเพื่อที่เราจะได้ให้ทุกๆคนได้มีโอกาสชมสาวงามได้อย่างเต็มที่และจะขอทำหน้าที่ที่ง่ายสุสดในค่ำคืนวันนี้คือการประกาศรองชนะเลิศอันดับ2อค่ะและที่เหลือย,ยกให้พี่พีเคเลยงั้นพี่พีเคี่มีพี่ครับเริ่มเลยนะครับว่าใครจะได้อันดับสาและหครับพี่ เริ่มเลยค่ะเเริ่่มลยคพีและสำหรับผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ M U T 18ค่ะพรฟ้าปุณิกากุณสุทรรัตน์ค่ะ และตอนนี้นะครับเราก็เหลือสาวงามเพียงแค่2คนอยู่บนเวทีกันแล้วนะครับและหนึ่งในนี้เธอจะไปได้ก้าวไปสู่จักรวาลครับถึงเวลาที่บีบหัวใจคนที่เชียร์พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศใช่ค่ะทุกคนครับและ Miss Universe Thailand 2020 Miss Universe, Thailand, two. นิงขอเชิญมิสอินเวิร์สไทยแลนด์2019ฟ้าใสครับปบรีสุดาทรูวินขึ้นมอบมงกุฎสายสะพายและขอร,รางวัลให้กับมิสอินเวิร์สไทยแลนด์2020อเมดาอัลเดอร์และรางวัลที่น้องจะได้รับนะค่ะมิสอินเวิร์สไทยแลนด์2020นะคะจะได้รับสายสะพายมิสอินเวิร์สไทยแลนด์ค่ะมงกุฎจักมาวัตครับ คอนโดค่ะตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Admos นะคะลาดพร้าว15ไปาย Asset Wise ค่ะรถยนต์ฮอนด้าซีวิรุ่นชาโบอีสีแดง g n i t e และเงินสดมูลค่า1ล้านบาทค่ะรวมไปถึงเครื่องสำอาง BSC ใช้ตลอดปีครับและยังมีแพ็กเกจเสริมความงามนะคะจาก d รโ o r Tony Medical Center อีกด้วยค่ะรวมไปถึงบัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อม ช่วยพสนาเทรนเนอร์ระยะเวลา1ปี 1> และทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy ด้วยค่ะแ็กเกจล่องเจ้าพริยานะครับ้วยเรือ Hackercraft พร้อมคนขับเรือจาก True l a s i n g และชาดอกไม้จาก Flow Design ค่ะฟ้าสายปรับมงกุฎให้น้องหน่อยจับมงกุฎให้น้องหน่อยให้ตรงๆ ตรงไหมคะเอาให้ตรงๆจะได้ถารู้<า>สวยสวยใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมโอเคค่ะเชิญน้องอแมนด้านะคะเดินขึ้นไปให้ทุกคนได้ชมความงามของน,น,น้องอแมนด้า this is your first walk as Miss Universe Thailand ำหรับรางวัลของรองอันดับหนึ่ง m i s s ุนิเวอร e ซิตี้ไทยนะคะขอ,อนิย่าเรียนเชิญนะคะน้องมีเรียมนะคะจะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะจะได้รับสายสะพายของรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะวินาชานิเลยครับวินาชิด้านหน,น,น,น้าค่ะด้านหน้าเลยค่ะและยังได้รับเงินรางวัลมูลค่า700,000บาทด,ด้วยค่ะพี่ไม่น้อยเลย7 0 0 0 0 0เนี่ยถูกต้องครับโดนตกช่วงโควิดพี่7จ0 0แสดีมาก คอนโดตกแต่งพร้อมอยู่โครงการแอสโมสรัชพงร์71บายแอสเซนไวา์ใช่ครับพักอาศัยเป็นเวลาหนึ่งปีครับเครื่องสมาน BSC Cosmetology ใช้ได้เลยหนึ่งปีค่ะแพ็คเกจเสริมความงามจากด็อกเตอร์โทนี่เมดิคอลเซ็นเตอร์บัตรออกกำลังกายจาก V Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลระยะเวลาหนึ่งปีค่ะชุกการศึกษาสำการที่ World Star Academy และช่อดอกไม้สวยๆจาก Flow Design รวมไปถึงแพ็กเกจล่องเรือเจ้าพระยาด้วยเลย h a กเกอร์คราฟพร้อมคนขับจากทรูลิส s ิ n งด้วยครับผมค่ะและสำหรับรองอันดับสองนะคะน้องพ่อนฟ้าพอ่าพอนฟ้าเชิญจ้าเราก็มีพี่เป็นล่านะคะรองอันดับสองมิสอินเว s e ์ไทยแลนด์0 1 9พบเป็นล่าชนะพ่อนบุญแสงมาร่วมมอบ